ผัน
ครับ
เราความฝันพอดี ผมแกบอกว่าแกอยู่ไม่ได้
ตาเซอยู่บ่ได้
แต่แต่เซอยู่ไม่ได้
ตาเซไปหาที่บ้าน
อืม
ไปหาอยู่ที่บ้าน
ครับ
แต่แกไม่อยู่แล้วอ้าวเป็นไรจะไม่อยู่ผมเลยว่างั้น
อืม
พวกเราลูกก็อยู่ไม่ได้
ครับ
วันวันแรก
ครับ
วันที่สองมา แกก็โดนเขาทุบศาลแกทิ้ง
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
ครับคุณลุงนิรนามครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
ยกขาข้างนี้ขึ้นขาไม่ค่อยดี
โอ้เจ็บขา
ขาไม่ค่อยดีเจ็บขาเลยสั้นเข่า
เลยขา ได้สั้นเขา
ครับ
อืมนั่ง
ครับผม
นั่งสั้นเขา
อืม
นั่งนั่งสั้นเขา
เป็นจังไดเนาะครับเรื่องเล่าวที่ศาลโดนทุบนี่
ฝัน ฝันฝันก่อนจะได้ชอบหวยก่อนเขาจะตีศาลทิ้ง
ฝันก่อนหนานี่
ฝันก่อน
อ๋อ
พอดีฝันก่อนฝันก่อนแต่ผมไม่ได้มาที่ศาลประมาณสักสองวัน
ครับ อืม
สองวันก็วันที่สอง
ครับ
วันที่สองแกบอกว่าโอ้กูไม่อยู่แล้วสิ
อืม
ไม่รู้มันเป็นยังไงวะ
อืม
ไม่อยู่ปู่จะไปไหนผมก็เลยถามแกปู่จะไปไหนไม่ไปไหนหรอกแต่กูอยู่ไม่ได้แกว่า
อืม
ครับ
อ้าวอยู่ไม่ได้ก็บอกอันนี้ผมหน่อยวะบอกหวยบอกอะไรหน่อยวะบอกบอกโอ้มันยังไงมันก็อยู่ไม่ได้หรอกเว้ยนะ
อืม
บอกให้ไปดูเองไปว่าตรงอยู่ข้างบนเด้อแกก็บอกบอก
อยู่ข้างบนเด้อ
อยู่ข้างบนเด้อแกก็บอก
อืม
ว่าผมไปสีขอกลับมาผมไปซื้อลอตเตอรี่
ครับ
แต่ผมไม่ได้เอามาด้วย
อืม
แต่ผมซื้อไว้เยอะสองศูนย์
สองศูนย์
ครับ
สองศูนย์
สองศูนย์ก็อยู่ตรงตรงนี้เนี่ย
ครับสอง ตรงอยู่ข้างบนนี่แหละครับผม
ครับ
อยู่ตรงที่หลักกิโล
เนี่ย สองศูนย์เจ็ดเก้า
สองศูนย์เจ็ดเก้าสี่ตัวเลขตัวนี้
อืม คืองวดนี้มักตัวนี้เลย
ครับผม
แต่คุณลุงซื้อสองศูนย์ไว้กี่ใบแล้วครับ
มันสิบคู่แล้ว
โอ้สิบคู่
แต่ผมไม่ได้มาด้วย
สิบ
อ๋อวันนี้ไม่ได้มา
อืม ยี่สิบใบ
ไม่ได้มาครับยี่สิบใบ
เจ็ดเก้าเด้
ไปเมื่อวานแต่ผมก็โทรสั่งโทรสั่งโทรสั่งเรื่อยๆโทรสั่งพอดีผม
อืม ครับ ลงท้ายด้วยสองศูนย์นี่เอาเบิดเลยบ่
เอาหมด
เอาหมดเลย
ซื้อแต่สองศูนย์แต่ตัวกลับผมไม่ได้กลับถ้าพี่น้องอยากกลับก็กลับเอาเอง
อืม อืม
ผมชอบจริงๆเลขสองศูนย์ยิ่งปู่เทพแกมาตีด้วยยิ่งชอบมากใหญ่
ชอบเลย
ชอบไปเพราะผมซื้อไว้เยอะแล้ว
คือเอาแต่ข้างหน้าข้างหลังบ่เอา
แต่ข้างหลังสี่ตัวแล้วแต่พี่น้องจะเอาเอง
ข้างหลังสี่ตัวคือสองศูนย์เจ็ดเก้าแต่มักสองศูนย์
ครับ ครับ ครับสองศูนย์เจ็ด แต่ผมชอบสองศูนย์เพราะหวยสองศูนย์มันมันไม่ไม่เคยออกสักทีมาละ
อ๋อ ครับ
อืม
พอดีมางวดนี้ผมชอบจริงๆเลยแล้วก็ฝันด้วย
มีแผงไหนสองศูนย์จะเอาหมด
เอาเอาครับผมเอาเลย
สองศูนย์
ครับผมเอาหมดพอดียิ่งปู่เทพมาตีอีกยิ่งชอบใหญ่
ยิ่งมักคักเลย
ยิ่งแบบ
อืม
ชอบชอบจริงๆเลยสองศูนย์ ไม่ไม่เป็นเลขอื่น แต่ผมชอบเหมือนปู่เทพแกตีให้ผมอย่างนี้
ครับ
ผมชอบอย่างนี้แหละที่ปู่ครับ
ชอบตัวนี้
ที่ปู่ที่
สองศูนย์ศูนย์สอง
ที่ปู่เทพตีให้
ฝันอีหยังอีกบ่ฝันเพิ่มเติมอิหยังอีกบ่
ถ้า ผมไม่ผ่านแล้วครับ ออกจากนั้นผมก็มาดู
อืม
ผมมาดูที่หลักกิโลแกว่าให้ไปดูตัวข้างตัวข้างบน
อืม
ตัวตัวข้างบนที่ปู่เทพแกตี ตัวนี้แหละ ผมชอบ
ครับ
ในฝันบอกครับ
ในฝัน
ในฝันบอกว่าให้มาเบิ่งตัวที่อยู่ข้างบน
ครับผม ในฝันผมมาอยู่ข้างบน ตัวข้างบนนี่สี่ตัวเด้อเพราะผมจำไม่ได้
สี่โตเลยเด้อ
ผมจำไม่ได้ผมมาดู
ก่อนก่อนที่ศาลจะโดนทำร้ายบอกครับ
ครับผม
ฝัน
ครับฝันก่อนที่ศาลจะมาทำลาย โดนถูกตีถูกอะไร บอกว่าแต่กูอยู่ไม่ได้แล้วแกว่า พูดกับผมแค่นั้นเองพอแกไปหาผมบ่อย
อืม
ไปไปหา ถ้าแกไปหาก็เอ้าตามมาหาทำไมเนาะผมก็นึกว่าในใจ
ครับ
มาทำไมตาก็บอกโอ้ยกูอยู่ไม่ได้ กูไม่อยู่แล้วเอาไม่อยู่ไปไหน ก็เลยบอกว่า พูดกับตา พอดีหลังจากพูดกับตาเสร็จแล้วตอนเช้าตื่นขึ้นมา วันหลังตื่นขึ้นมา ลองโทรศัพท์ไปหา พี่ศาลพังหมดแล้วเด้อมาดูพี่มาดูเอง มาดูเองผมก็มาดู
ครับ
กลับมาจากสีขอไปซื้อหวยสองศูนย์
อ่ะ เดี๋ยว
อืม
เขียนให้จักหน่อยนะครับ
โอ
เขียน
้
เขียนจักหน่อยนะครับ
อ่าอ่าอ่า
ตาคนเราฝันแม่นเด้
ฝันแม่น
จืบสอง
โอ้ตัวเล็กไปนะ
เอาเขียน
เอาตัว
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ๆเลยครับ
ใหญ่ๆ
เอาตัวใหญ่เลย
ครับสอง ศูนย์
ตัวนี้ชอบที่สุด
มักที่สุด
มักชอบที่สุดครับเลขสี่ตัว สี่ตัวให้พี่น้อง
สอง
สองศูนย์
อันนี้หาเองหาเอง
ศูนย์
เจ็ด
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 เก้า
เก้า
นี่ครับผม
นี่ครับ ตัวเลขอยู่หลักกิโลนี่เนาะ
ครับ
อยู่ด้านบนนี่สองศูนย์เจ็ดเก้า
อยู่อยู่ด้านบนสองศูนย์เจ็ดเก้าครับอยู่ด้านบนเลย
โอ้ หลักกิโล
อืม
อืม
ครับ
สองศูนย์เจ็ดเก้า
อันนี้เขียนให้เบิ่งเลยเนาะ
ครับผม
มักสองศูนย์
สองศูนย์เจ็ดเก้าแต่มักที่สุดคือสองศูนย์
ครับ สองศูนย์
พี่น้อง
ซื้อลอตเตอรี่ก็ไม่กลับด้วยผม
อืม
ถ้าซื้อก็ซื้อตรงๆไปเลย
ซื้อตรงๆสองศูนย์ก็สองศูนย์
สองศูนย์ก็สองศูนย์ไปเลย
ศูนย์สองก็ไม่ซื้อ
สองศูนย์นี่มีเท่าไหร่เหมาเบิดเลยบ่ในแผง
ผมเอาผมเอาผมเอา
เอาเกลี้ยง
ผมเอา
ครับ
เหมาหมดแผง
เออเหมาเลยครับผมเหมา
อืม
อ่าถ้าพี่น้องอยากไปจับเองก็อย่าลืมสองเจ็ด
ครับ
แล้วก็ สองเก้า
ครับ
ครับ
แล้วก็
แล้วก็เจ็ดเก้าด้วยเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้า อ่าถ้าไปจับ
อืม
ถ้าถ้าถ้าพี่น้องจับ
เพิ่มเนาะ
ถ้าพี่น้องชอบสามตัวหน้า
แต่
ถ้าชอบสามตัวหน้าเอาอย่างนี้ สองศูนย์เจ็ด
สองศูนย์เจ็ด
ครับถ้าชอบตัวหน้า
ครับเป็นสองศูนย์เจ็ดถ้าสามตัวเนาะ
จะกลับ ครับถ้าสามตัว
ครับ
สลับกันเอาครับผม
สลับกันเอา
ครับสลับกันเอาเอง
สลับไปสลับมา
สอง
สลับไปสลับมาครับสลับกันเลย
สองศูนย์เจ็ดอ่าเลขสี่ตัวนี่แหละเนาะ
อ๋อ
เลขสี่ตัว
ครับ
ครับให้สลับเอาเองบ่
ไปสลับสลับเอาเอง
ครับ
แต่ตัวผมชอบที่สุดก็นี่แหละ
แต่ตัวที่คุณลุงชอบที่สุดคือสองศูนย์
สองศูนย์
ครับ
ครับ
เน้นเน้นเลย
เน้นเลย
เน้นเลย
ครับครับ
ลุงนิรนามเว้าตอนใดก็
ตัวเน้น
มักแต่ตัวนี้เลย
สองศูนย์
ครับ
สองศูนย์ สองศูนย์อยู่นี่แหละ
สองศูนย์สองศูนย์นี่แหละ
ครับ
ผมจะเน้นตัวนี้ตัวเดียวเลยผมซื้อหวย
มักแห้ง อืม
ครับถ้าผมชอบไม่ว่าจะใต้ดินไม่ว่าจะอะไรโอ้ ไม่ว่าจะหวยของรัฐบาล
ครับเพราะเพราะฝันว่าตาเซไปหาอยู่บ้านเนาะแล้ว
ครับ
ไปหาผมอยู่ที่บ้าน
ก็บอกให้มาเบิ้ง ตัวเลขอยู่ด้านบนหลักกิโลนะด้านบนนะครับตัวน้อยๆสองศูนย์เจ็ดเก้าแต่ว่า ลุงบอกว่า
อืม
ชอบสองศูนย์นะครับ
ครับ
ถ้าจะเป็นสามตัวลุงบอกว่าสองศูนย์เจ็ด นะครับ สองศูนย์เจ็ด
อ่า ลุงนิรนาม เล่าความฝันอีกเทื่อหนึงทิ้งท้ายให้คุณผู้ชมไปตีเอาให้เนี่ยอะให้คุณผู้ชมไปตี
ครับ
เล่าความฝัน
เออเล่าความผัน
ครับ
เล่าความฝันพอดี ผมแกบอกว่าแกอยู่ไม่ได้
ตาเซ่อยู่บ่ได้
แต่เซอยู่ไม่ได้
ตาซีไปหาที่บ้าน
อืม
ไปหาอยู่ที่บ้าน
ครับ
แกแกไม่อยู่แล้วอ้าวเป็นไรจะไม่อยู่ผมเลยว่างั้น
อืม
พวกลูกก็อยู่ไม่ได้
ครับ
วันวันแรก
ครับ
วันที่สองมา แกก็โดน เขาทุบศาลแกทิ้ง
ทุบศาลทิ้งเลย
เออทุบศาลทิ้งเลย
ครับ
พอดี น้องโทรไปบอกพี่เขาทุบศาลทิ้งหมดแล้วเนอะอ้าวเขาจะทุบไปทำไม
อืม อืม
เลยว่าอย่างนี้
อืม
พอดีผมไปตลาดสีขอผมจะไปซื้อหวย
ครับ
เพราะผมไปซื้อหวยอยู่แล้ว ผมมาดูหวยตรงที่ข้างบน
ครับ
ครับ
ที่ตามแกพูด ผมก็มาดูอ่ะ เลขข้างหน้ามันยังไม่ออก
สองศูนย์
สองศูนย์
ยังไม่เคยออกนะ
ยังไม่เคยออก
ครับ
ดูครับดูดู
ซีเพิ่นจะว่าให้ดูไม่ชัดนี่ครับ
อ่า
ดูดูอีกครับดู
เขียนให้นะครับ ดูจากหลัก
สองศูนย์เจ็ดเก้าแล้วก็สองศูนย์อีกอ่ะ
ดูจากหลักกิโลด้วยนะครับ ตัวเน้น
ดูเป็นเน้น
สองศูนย์ เท่านั้นนะครับ
อ่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณคุณลุงครับผม
ครับผมครับ
ลุงนิรนามสวัสดีครับสวัสดีคร
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ับ สวัสดีครับผม แฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ โลกคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณ